จังหวัดตาก สุดสลดรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อพุ่งชนด่านตรวจตชดสามสี่หก หัวหน้าชุดสังเวยโชเฟอร์ตีนผีดับคาที่ส่วนลูกน้องกระโดดหนีกระเจิง คนละทิศคนละทาง เผยร่วมแผนศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมา จังหวัดตากในการคัดกรองคนต่างชาติเดินทาง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีของคืนวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกชัยพงษ์พาขุนทด ร้อยเวรคดีจราจรสภ.แม่สอดจังหวัดตาก ได้รับแจ้งเหตุจากตู้สายตรวจ สี่ศูนย์เก้า ว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์บรรทุกพ่วงชนใส่ จุดตรวจตำรวจตชดสามสี่หก บ้านแม่กึดสามท่า หมู่ที่หก ตำบลแม่กาสา อำเภอแม่สอด หลักกิโลเมตรที่สิบหก อำเภอแม่สอด อำเภอแม่ระมาด จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาและประสานกับรถกู้ภัยรุดไปยังที่เกิดเหตุ พบรถยนต์บรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ สีส้ม ยี่ห้ออีซูซุ หมายเลขทะเบียน ด้านหน้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองสามหก เสียหลัก อยู่ข้างถนน ใกล้กันพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนเสียชีวิตคาที่ทราบชื่อต่อมาคือ ร้อยตำรวจโทพิทักษ์เกียรติ เท้าน้อยเป็นหัวหน้าจุดตรวจดังกล่าว และพบแผงกั้นและอุปกรณ์ต่างๆกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณด่าน พบศพผู้เสียชีวิตบนพื้นถนนเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องกันพื้นที่จุดเกิดเหตุและใช้ไฟส่องสว่างในการเคลียร์พื้นที่เพื่อไม่ให้รถยนต์ที่ไปมาประสบอุบัติเหตุขณะที่ตำรวจตชดและตำรวจภูธรได้ควบคุมตัวนายปฏิภาณแสนสมัครอายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถบรรทุกพ่วงไว้และนำไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลแม่สอด ส่วนศพของร้อยตำรวจโทพิทักษ์เกียรติได้นำไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลแม่สอด จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ณจุดตรวจตามแผนปฏิบัติการของศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากเพื่อคัดกรองชาวต่างชาติที่เดินทางไปชายแดนตาก โดยร้อยตำรวจโทพิทักษ์เกียรติกำลังตรวจบัตรประชาชนผู้สัญจรไปมาร่วมกับเจ้าหน้าที่ตชดสี่นายที่ตรวจสอบบุคคลในรถยนต์ทั้งหมดสี่คันอยู่นั้น รถบรรทุกอันต้นเหตุซึ่งบรรทุกพืชไร่มาเต็มคันรถได้ขับมาอย่างเร็วโดยไม่สนใจจุดตรวจและพุ่งชนใส่ร้อยตำรวจโทพิทักษ์เกียรติที่กำลังถือบัตรประชาชนข้างรถยนต์ของคนที่กำลังผ่านจุดตรวจเต็มๆทำให้ร่างกระเด็นเสียชีวิตคาที่ส่วนรถบรรทุกเสียหลักไปชนข้างถนนทำให้ตำรวจตระเวนชายแดนที่ร่วมปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นต่างวิ่งหนีกระเจิงไปคนละทิศคนละทาง ผู้สื่อข่าวรายงานว่านอกจากด่านได้รับความเสียหายแล้วยังมีรถยนต์ส่วนตัวของประชาชนที่กำลังถูกด่านตรวจสอบได้รับความเสียหายกระจกท้ายแตกและไฟด้านหน้าและไฟด้านหลังได้รับความเสียหายด้วยล่าสุดพลตำรวจตรีสำริด เอมกมลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วยตนเองหลังจากนั้นได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนที่ประจำจุดตรวจที่เกิดเหตุเมื่อคืนที่ผ่านมาภาพข่าวทีมข่าวจังหวัดตาก พี พี News Thailand รายงานด่วนครับท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงามอยู่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาจำนวนห้าไร่สามงานห้าสิบหกตารางวาขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วนไฟฟ้าน้ำประปาพร้อมสนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่หนึ่งร้อยสองไร่อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตรอยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตห้าร้อยเมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทางเหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรรเราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสน บาทถ้วนสนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอกเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครมีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวาราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาทต้องการขายในราคา สี่แสน บาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประปาพร้อมพร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม